สวัสดีครับป้าต๋อยคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาตามแนวทางความฝันของป้าต๋อยครับในงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายก็คือคลิปที่สองของป้าต๋อยครับท่านผู้ชม
จ้า
เดี๋ยวเรามาฟัง <coughs> ความฝันของป้าต๋อยด้วยกันครับว่าป้าต๋อยฝันว่ายังไงบ้างครับได้แนวทางตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านเป็นตัวเลขตัวไหนครับสำหรับตัวป้าต๋อยเองที่ให้แนวทางที่ผ่านๆมาเนาะป้าต๋อย
ค่ะ จ้า
เลขก็เข้าทั้งสามตัวสองตัวก็เข้าบ่อยมากเนาะครับบางครั้งก็อย่างเช่นงวดที่ผ่านมาให้มาหนึ่งเก้าก็ออกหนึ่งหกเนาะป้าต๋อย
จ้า
ก็เสียดายครับก็ใกล้เคียงถ้าไม่ใกล้เคียงก็ออกมาตรงๆเลยครับสำหรับความฝันของป้าต๋อยครับเดี๋ยวในงวดนี้ป้าต๋อยบอกว่าป้าต๋อยฝันแล้วเนาะ
ฝันและจ้ะ
ครับ อ่าป้าต๋อยฝันมือใดครับผม
ฝันขึ้นก่อนจ้ะ
อ๋อได้ผ่านมาได้มือหนึงแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับครับโอเคครับอ่าป้าต๋อยเว้าสู่อ่าท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องเฮานำแน่ครับว่าป้าต๋อยฝันว่าจังไดครับผม
จ้ะ จ้ะ
ครับ
มีความฝันป้าต้อยนั่นคือพออยู่บ้านป้าต้อยนี่จะจอดรถยนต์ไว้ข้างบ้านเนาะ
ครับ
เออจอดรถยนต์ไว้ข้างบ้านนี่ที่นี่ป้าต้อยอยู่ในบ้านก็คือช่วงนั้นก็มันก็เป็นช่วงกับบ่ทันได้ค่ำดอก
ครับ
ในความฝันนี่นะ
ครับ
ก็คือยังไม่ค่ำบันป้าต้อยได้ยินเสียงอีหยังมันกุกกักกุกกักกุกกักอยู่ข้างเฮือนเนาะ
ครับ
แม่นได้ยินเสียงดังดังแห้ง
ครับ
ว่ามันดังอีหยังป้าต้อยหรือยังออกมาเบิงยังออกมาเบิงที่นี่มาเห็นเพราะว่าในหลังรถยนต์น่ะจะมีพญานาคตัวบักใหญ่เลยได้
ครับ
อยู่หลังรถปิกอัพน่ะ
อืม
ที่นี่ อ้าวป้าต้อยก็งงเอ้าพญานาคมาแต่ไสจังไดมาขึ้นหลังรถป้าต้อยว่าจังซี่เนาะ
ครับ
ก็คือความตกใจตกใจย่านน้ำไงบ่เคยเห็น
อืม
บ่เคยเห็นอีหยังแบบนี้จังไดจังหูมีพญานาคมาอยู่ในรถอ๋อ
ครับ
ตัวจริงก็ยังบ่เคยเห็นว่าบัดนี้บัดในความฝันกำลังเห็นน่ะนะเออก็ย่านที่ล่ะตกใจที่ล่ะบ่จักสิไปทางไหนอยู่เฮือนก็อยู่ผู้เดียวบ่ฮู้สิฮ้องบอกไผ
ครับ
ก็เลยคิดขึ้นได้ไปหาธูปมาจุดบัดนี้คือแบบอยู่คนเดียวบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังอะนะคือความตกใจเออคันมีหมู่อยู่ยังสิได้ถามกันว่าเฮ็ดจังไดจังซั่นจังซี่ป้าต้อยก็แล่นไปเอาธูปมาก็เลยมาจุดธูปเลยมาขอเพิ่นเนาะในความย้าน
ครับ
ก็คือคิดเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก่อนละบัดนี้ ก็เลยมากราบมาไหว้เพิ่นว่ามาจังไดคือได้มาอยู่หลังรถคือได้มาขึ้นหลังรถเนาะ
ครับ
อันก็จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นนี่ล่ะก็คือแบบอย่าเฮ็ดอีหยังลูกหลานเด้อลูกหลานก็บ่ได้ ไอ้คืออยู่ผู้เดียวลูกหลานย่านก็คือบอกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนไปแต่ละคนตกใจเนาะ
ครับ
ที่นี่ ป้าต้อยก็จุดธูปข้าวหนึ่ง พญานาคนั่นเพิ่นก็แนมเบิ่งป้าต้อยเด้
ครับ
เออคือแบบ แนมไปแนมมาก็บ่เป็นตาย้านไง คือความย้านของป้าต้อยน่ะคือหายไปเลยไง
อืม ครับ
จากที่ว่าคือตกใจเฮ็ดหยังบ่ถูกไง จากตกใจมากแล้วทำอะไรไม่ถูกบัดนี้ก็ ความย้านป้าต้อยหายไปเลยแหมได้จุดธูปได้จุดธูปก้มกราบเพิ่นนั่นน่ะ
ครับ
เออป้าต้อยก็นั่งแนมเบิ่งเนาะพอเพิ่นอยู่ ในหลังรถป้าต้อยก็นั่งนั่งอยู่ในพื้นแล้วป้าต้อยก็แนมสังเกตเบิ่งได้บัดนี้
ครับ
แนมสังเกตเบิ่งพญานาคนั่นเพิ่นจะมีอยู่เจ็ดหัว
อืม
แม่นพญานาคนั่นมีเจ็ดหัว
ครับ
บัดนี้คือป้าต้อยก้มกราบเพิ่นแล้วก็ขอพรขอหยังเพิ่นแล้วนะรู้สึกสบายใจรู้สึกแบบ รู้สึกโล่งใจนะ
ครับ
เออป้าต้อยก้มกราบป้าต้อยขอพรแล้วอีหยังสักพักหนึ่งเด้อบัดนี้เพิ่นก็ เพิ่นก็ลงรถแหม เพิ่นลงรถแล้วเพิ่นก็เลื่อยไป เลื่อยไปป้าต้อยก็แนมนำก้นเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลื่อยเข้าป่าไปแต่ว่าตอนป้าต้อยแนมนำก้นเพิ่นนั่นหางเพิ่นจะมีอยู่สามหางหางของพญานาคมีอยู่สามหาง
อ๋อ ครับ
แม่น บัดนี้คือ พอเพิ่นเลื่อยไปแล้ว คือป้าต้อยก็ฝันบ่ยาว บัด คือยามเช้ามากของมือใหม่อันนี้ความจริงได้บัดนี้
ครับ
แม่นหน้ารถกระจกหน้ารถของป้าต้อยมันแตกมันแตกมันเกล็ดเกล็ดอ่ะ
ครับ
เกล็ดเกล็ดเหมือนเกล็ดพญานาคเลยแตกนี่คือความจริงบัดนี้เสียไปเปลี่ยนจักหน่อยนี่แหละ
ครับ
<laughs> อ้าววะเมื่อคืนฝันเห็นพญานาคมันกระจกหน้ารถมาแตกนี่คือความเป็นจริง
ครับ
แม่น แตกเกล็ดนี่เกล็ดเพิ่นนี่เหมือนเกล็ดพญานาคเลย
อ๋อ
เออว่าฝันนี่ยังเป็นจังซี่ป้าต้อยบ่เคยฝันแบบนี้ไง
คือป้าต้อยนี่ฝันประมาณนี้
จ้ะ
คือฝันซ้ำนี่เนาะ
แม่นฝันบ่ยาว
ครับ ล่ะ เนื้อหาในความฝันนี่ฝันว่า อ่าป้าต้อยจอดรถไว้ข้างบ้าน
แม่นค่ะ
ครับ รถที่ว่าเป็นรถของน้องชายบ่ครับ
รถนำกันนี่แหละรถแม่รถแม่ให้ใส่นำกัน
อ๋อ ครับครับ ครับแล้วทีนี้คือในความฝันเนี่ยป้าต้อยได้ยินเสียง เสียงกุกกักกุกกักเนาะป้าต้อยก็เลยมาเบิงครับพอมาเบิงเสร็จปุ๊บนี่คือเห็นพญานาคเนี่ยอยู่บนหลังรถนอนกดโตอยู่บนหลังรถแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับ แล้วป้าต้อยก็เลยเกิดความกลัว พอกลัวปุ๊บก็เลยไปเอาธูปบ่รู้จักสิเฮ็ดแบบใดเนาะครับ
แม่น แม่นค่ะ
ก็เลยไปเอาธูปมาจุด จุดขอโชคขอลาภอธิษฐานเนาะแล้วก็บอกกล่าวเพิ่นครับ
แม่น แม่นค่ะ
พอสักพักหนึ่งป้าต้อยก็ความกลัวของป้าต้อยนี่หายไปป้าต้อยก็รู้สึกว่าป้าต้อยนี่สบายใจ
ค่ะ แม่น
ครับที่ได้เห็นอ่าองค์พญานาคครับและองค์พญานาคนี่มีเจ็ดหัวที่ป้าต้อยสังเกตเบิ่งเนาะที่ป้าต้อยเว้าสู่ฟังนี่ครับมีเจ็ดหัวครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งเพิ่นก็เลื่อยลงจากรถ
แม่นค่ะ
ครับพอเลื่อยลงจากรถปุ๊บ อ่าป้าต้อยสังเกตเห็นหางเพิ่นเนี่ยมีอยู่สามหางเพิ่นก็หายไปเลยแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
อ๋อครับครับแปลว่า ในรอบนี้บ่ได้ตัวเลข คือต้องตีเอาแต่
บ่ได้
สำคัญอยู่ที่ว่า ทะเบียนรถเนาะแค่นี้
จ้ะ
ครับน่าสิเกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะป้าต๋อยว่า
จ้ะแม่น
ครับครับแล้วป้าต๋อยก็สิตีตัวเลขให้เพิ่มนำครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้
จ้ะ
อ่าได้ ฟังคลิปนี้ให้ซอยตีตัวเลขนำแน่ครับท่านผู้ชมคือคอมเมนต์มาหลายๆแน่เนาะป้าต๋อยเนาะว่าฝันแบบนี้สิตีตัวเลขได้เป็นตัวใดครับท่านผู้ชม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
พญานาคเจ็ดหัวครับสามหางครับที่ป้าต๋อยว่า ครับ อ่าป้าต๋อยแล้วทะเบียนรถนี่คือทะเบียนอีหยังครับ
ทะเบียนรถสี่สี่สอง
สี่สี่สองเนาะทะเบียนรถ
แม่น มันสี่สามโต้แต่แต่ แต่ตัดออกตัวหนึ่งไงมันสี่สี่สี่สอง
อ๋อทะเบียนรถที่ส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 องป้าต๋อยเอาแค่สามตัวก็คือสี่
แมน
สี่สอง
สี่สอง
ครับ
แมน
แล้วก็ท่านผู้ชมครับคือป้าต๋อยหลังจากที่ฝันเสร็จ อ่าแล้วป้าต๋อยก็ได้ไปดูที่รถเนาะ
แมนจ้ะ
รถนะครับกระจกแตกเป็นลายข้างหน้านะเหมือนเหมือนลายพญานาคเลยป้าต๋อยว่าครับ
แมนมาไล่เกตพญานาคเลย
ครับ เอาไปซ่อมหรือยังป้าต๋อย
กำลังสิไปสอบนี่ฝนเพิ่งหยุดตกกำลังสิเอาไปสอบไปสอบคู่ขัน
อ๋อ ครับครับแล้วป้าต๋อยสิตีตัวเลขเพิ่มเติมตัวใดอีกครับ
ป้าต้อยนั่นสิตีในความคิดของป้าต้อยเองนะก็แล้วแต่
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิซอยตีเป็นแบบใดนะ
ครับ
ป้าต้อยนั่นก็คือจะเอา คือหัวเจ็ดหัว
ครับ
ก็เจ็ด
ครับ
แล้วพญานาค มีตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็หนึ่งแล้วก็หางเห็นหางอ่ะสามหางป้าต้อยก็จะตีเป็นเจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
แมนค่ะ
ป้าต๋อยตีให้เจ็ดหนึ่งสามแล้วก็ทะเบียนรถ
สี่สี่สอง
ครับก็จะมีแนวทางให้ท่านผู้ชมในรอบนี้ก็คือ
แมนจ้ะ
อ่าสองหางเนาะป้าต๋อยเอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับป้าต๋อย
จ้ะนี่
ก็คือตัวนี้เนาะครับ เจ็ดหนึ่งสามแล้วก็สี่สี่สองครับท่านผู้ชมสำหรับเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็หนึ่งสามครับสี่สี่สองก็สี่สี่แล้วก็สี่สองครับท่านผู้ชมสำหรับเลขสี่จริงๆแล้วทะเบียนรถของป้าต๋อยนะมี เลขสี่สามตัวก็คือสี่สี่สี่สอง
จ้ะ สอง
ป้าต๋อยก็เลยเอาแค่สามตัวพอ
ตัดออกตัวหนึ่ง <laughs> มาหลายโพด
ครับ ครับครับโอเคเนาะป้าต๋อยเนาะ
จ้ะ
ครับก็มีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับอ่าศรัทธามีบารมีเกิดครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็คือว่าอ่าให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่า คลิปนี้ป้าต๋อยก็เล่าความฝันเท่านั้นเองเนาะป้าต๋อยเนาะครับตัวเลขจะมาหรือไม่มาเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
จ้ะ จ้ะ
ครับ อ่าสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขครับนำตัวเลขไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ อ่าได้เงินได้ทองกันทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ขอขอบคุณป้าต๋อยมากๆที่มาเล่าแนวทางโค้งสุดท้ายในงวดนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกครั้งหนึ่งครับขอให้แตกสามตัวนะป้าต๋อยนะ
จ้า
ครับขอบคุณครับป้าต๋อยครับ
จ้าถูกหวยเรื่อยเบอร์กันเด้อค่ะเด้อ
สาธุครับป้าต๋อย